ทีมงานให้นี่แหละ
เอาเที่ยวเที่ยว
พวกพวกเฮานี่แหละ
ตั้งแต่มีพี่น้องมันอยากได้ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปกับช่อง YouTube นาโคกหินแห่ครับ วันนี้ผมมีโอกาสเดินทางมาสายห้านะครับทุกท่าน วันนี้มาสายห้ามาพบกับจานลี่นะครับผมมาวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับผมก็ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับผมว่าจะมีของฝากของต้อนอะไรครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับโอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้อาจารย์เอกอาจารย์เอกหน้าโคกหินแห่ครับผม
โอ้วันนี้ บุกเลยครับผม
สวัสดีครับโอ้คือมาบุกคักเด้อ
วันนี้ก็มาหาอาจารย์ลีนะครับเนาะเพราะว่า บ่ได้มาหากันนานแล้วครับผมก็มาถามข่าวถามข่าวว่า เป็นไงเนาะก็บ่เห็นออกตอนนกช่วงนี้บอก เอฟ ซี นะ
<laughs> ยากหลายครับพี่น้องโอ้ยมานั่งมานั่งคุยกันครับผม
หมองเฮ็ดงานครับหมองเฮ็ดงานเพิ่นครับโอ้ยอยู่นะ
ครับ
นางในห้องแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับผม
เฮ็ดหมกแปลงครับผมพี่น้องเฮ็ดหมกแปลงครับ
เออ นี่แหละความรู้ที่อาจารย์ลีลงไปเนาะอาจารย์ลีเนาะ
ครับ
อธิบายเรื่องสายผูกสายไฟการต่อสายสูงสายต่ำนะครับผม
ครับผมครับผม
มันมีหลายอย่าง
เน้น เน้นอยู่ครับไอ้นี่ครับเน้นเน้นเพราะว่าหนึ่ง มัจจุราชไรตัวตนนะอาจารย์เอกนะครับนะฝากฝากทุกท่านนะครับ
อืม
ที่เล่นสายไฟเล่นสายเมืองนะครับเนาะระมัดระวังกันครับช่วงนี้หน้าฝนน้ำ
ครับผมก็ ก็คือความปลอดภัยของเราเนาะครับผม
ครับ
ที่ว่าคนที่เล่นสายไฟ <laughs> และสายป่าบ่คือกันนะครับผมสายป่านี่อันตรายมดแดงครับ
<laughs> หมดแดงเหรอหมดแดงแน่กับปูดแน่แต่นะ
ครับผมแต่สายไฟมีระวังอย่างเดียวแหละครับ
เกี่ยว นะครับ
ระวังแต่เอ่อไฟแรงสูงเนาะครับเนาะ บางทีผมก็เคยเจออยู่ว่าตอนเอาพะเนียดไปวางนะครับมันเคยดูดตอนไม้สาวผมครับดูดฮอดพะเนียดที่เราเป็นเหล็กนะครับผม ที่เป็นขาเหล็กเนาะอาจารย์ลีเนาะ
ครับครับแมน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 ครับอาจารย์เอก
อืม ที่เป็นขาเหล็กที่ผมเคยดูดดึงก็สิบ่ออกครับมื้อนั้นผมนกต่อผมก็สิเอาลงบ่ได้
อ่า
ผมจนสิได้ปล่อยถิ้มครับรถแล่นมาหลายๆผมอยากอายคน
<laughs> ธรรมดาครับผมธรรมดา
อันนี้คือประสบการณ์ของผมครับผมก็เลยบ่ค่อยถนัดปานใดสายเมืองแต่ผมก็ยังเล่นอยากเล่นคือเก่าล่ะครับผมเพราะว่าหมู่พาเล่นสายเมืองก็ต้องเล่นเมืองนำเพิ่นล่ะ
แมนครับ
อ่ะจั่งใดก็ไปคุยสนทนากันนะครับ
แมน สวัสดีครับ
ครับผมผม
เอฟซี หน้าโคกหินแห่เนาะครับเนาะ
สวัสดีช่อง YouTube หน้าของวินแฮนะครับผมวันนี้ก็จารีครับผม
ครับผม ครับอีกที่หนึ่งครับผม
เดี๋ยวมี ครับ
ช่องเจษฎาแสงดีกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับพี่น้อง
ครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมมาเยียนอาจารย์ลีนะครับผม
แมนครับผม
วันนี้ผมก็ได้เดินทางจากอยุธยามา อ่าสายห้านะครับผม
จันเอกจันเอกไปใส่มากเกาะคือว่าไปราชบุรีมาก
ทุกท่านครับผม ไปผมไปราชบุรีครับผมผมได้เดินทางมาเยี่ยมอาจารย์ลีนะครับก็มาเล่นน้ำกันนี่นะครับเพราะว่า
ครับ
ก็ไปเห็นได้ออกต้อนกนะครับก็นึกว่ามัน ติดแต่งานคืองานหลายแต่ก็ได้เข้ามาสอดเบิ่งนะครับผม
ยากครับผมมาเบิ้งครับให้เอกมาเบิ้งเลยว่าเฮ็ดงานหยังเนาะพี่น้องนี่ครับเป็น
เออ ก็คืออาจารย์ลีเพิ่นเฮ็ดงานกับเกี่ยวกับไฟฟ้าแรงสูงที่เพิ่นเฮ็ดคลิปแหล้วครับผมเกี่ยวกับหม้อแปลงพวกนี้ทุกอย่างเลย
ครับผม ครับ
คือการเฮ็ดสายไฟการเฮาต่อนกเนาะอาจารย์ลีเนาะ
ครับแมนครับมีมีโอกาสได้เฮ็ดคลิปเอาสาวไปมามาทดสอบไฟฟ้านำครับ
ต่อนกคือ
แม่นบ่ล่ะว่ามันสิทนได้จักโวลต์ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ย่านพี่น้องที่ เอาพะเนียดไปพาดสายไฟว่าไฟมันสิ
ครับ
ลงมาถึงถึงเฮาบ่ประมาณนี้แหละครับเพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์มันก็สามารถที่สิทนได้อยู่แต่ว่าคันต้องระมัดระวังเห็นบ่ครับเพราะว่าแรงสูงเฮาเฮาเฮามองบ่เห็นครับพวกนี้มัจจุราชไร้ตัวตนนายนี่ครับ
ครับ ครับ แม่น ก็คือบางคนเพิ่นเป็นเซียนใหม่เพิ่นอาจจะวางบ่ถูกต้องนะครับผม
ครับ
ก็คือก็ต้องเฮ็ดคลิปบอกเพิ่นเนาะเพราะว่าความรู้เล็กๆน้อยๆแบ่งปันกันไปครับ
ครับ แม่นครับ
การต่อนกเขาใหญ่คือ
แม่นครับ
มันความรู้บ่มีสิ้นสุดหรอกครับผม ก็คือ
ศึกษาไปเนาะครับเบิ่งเบิ่งทุกช่องครับผมก็เบิ่งทุกช่องคือกัน
อืม ครับผม
นะครับเบิ่งทุกช่องเอาคลิปนี้ผสมคลิปนี้เอาความรู้จากผู้นั้นผู้นี้ครับมาถ่ายทอดมาศึกษานะครับต่อยอดกันไปเรื่อยน้อยเนกเนาะ
ครับ คือเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับผมคือการต่อนกเขา
ครับ อืม
คือบางทีการเฮ็ดคลิปเนี่ยครับ
เออ
มันต้องใช้ค่าใช้จ่ายการเดินทางทุกอย่างนะครับผม
เออ
การเฮ็ดคลิปนี่
ครับ
ก็คือบางทีคือค่าน้ำมันนี่เราบ่ทันมีรายได้นี่ มันต้องไปแต่ละเที่ยนี่บ่ต่ำกว่าพันครับผม บอกตรงเลยครับผมก็ฝากติดตามนำนะครับผม
ฝากเด้อครับผม ฝาก เอฟซีทุกท่านนะครับกดเบิ่งนะ เอาอาจารย์โลดเป็นไงอาจารย์โลดอ่ะ
อาจารย์โรจน์ก็คอมเมนต์มาหาอยู่เป็นจั่งใดน้อคือบ่เห็นนั่นโทรมาหาเล่นนำจักเที่ยซั้นดอก
อาจารย์โลดเอ้ยเป้งน้ำหน้าตกไปเนาะนะครับอาจารย์โลดอ่ะ
<laughs> ช่วงนี้ต่อนกได้เบิ่งคลิปให้แหน่เด้อส่งคลิปมาให้เบิ่งแหน่ซั้นดอก
ครับ บัดนี้อาจารย์สว่างเด็กคือเงียบแต่อาจารย์สว่างครับ
เฮ็ดงานครับช่วงนี้อาจารย์สว่างเพิ่นเฮ็ดงาน งานหลาย
เออคือเห็ดคือเห็ดทั่วงอกดีแต่ว่าอาจารย์สว่างเนี่ย
<laughs>
<laughs> นกนกกินทั่วงอกได้บ่อาจารย์สว่างถามอาจารย์สว่างนะครับคิดฮอดครับผมอาจารย์สว่างก็คิดฮอดบ่ได้มาเล่นมีแต่ไอ้เนก
เออ ครับ
ไอ้เนกกับของก็มาหาผมเทื่อแรกเนาะครับ
ก็โดนแล้วเด้อครับเนาะเออ
เออมันโดนแล้วแล้วก็คุยกันอยู่ตลอดแหละครับกับไอ้เนก
เออ ก็บ่ได้มาหาจักเที่ยก็ได้มาเยี่ยมมาเยียนก็ดีใจครับผม
นะครับ ครับ
มิตรภาพดีๆเราแบบว่า มิตรภาพดีๆนะครับผมอยากเออ
คนคนเลี้ยงนกนะครับเนาะคนเลี้ยงนกจังผมเบิ่งนกอ่ะผมเบิ่งช่องไอ้เนกผมเบิ่งนกต่อผมเลี้ยงเลย
คนเลี้ยงนกนำกัน ครับ
ตัวใด
<laughs> ผมบ่ค่อยมีนกหรอกครับผม แต่หั้นก็ผมก็มักการต่อนกเขาเนาะพี่น้อง
ครับ
ก็คือผมมักการต่อและการเลี้ยงนะครับผมทุกอย่าง
ครับ
เออ ก็เพิ่นเพศ ยาอิหยังเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งดอกครับผม บ่ได้เฮ็ด
โอ้ย ทั้งขาเฮามาตอนเย็นๆเนี่ยเฮาไลฟ์สดได้เลยเด้
ครับผม
อืม
เฮ็ดคลิปแล้วก็
อันนี้ อันนี้เฮ็ดคลิปผ่านเนาะพี่น้องเฮ็ดคลิปผ่านซื่อๆ
เออเออคือผมเฮ็ดที่อัดไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะคือเราเดี๋ยวมื้อว่างพวกผมสิมาไลฟ์สดให้เบิ่งยามไปต่อล่ะครับผม
ครับ อืม
เดี๋ยวสิมาไลฟ์สดคู่ให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
เออไลฟ์สดกับ ที่ อาจสิมีโอกาสเนาะไอ้เนกเนาะมีโอกาสที่ได้ไปกินข้าวปลาร่วมกันอยู่แล้วเนาะครับเนาะทั้งผมนี่ก็กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาพวก
ครับ ครับ ครับ
หน้านายพวกสายหมอบหมู่นี่
ครับ
นะครับข้างหน้าออกไปทั้งนั้นน่ะไปแวะไอ้เนก
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเที่ยวกันเที่ยวป่ากินข้าวปลากันมีโอกาสพี่น้องมีโอกาสครับแต่ว่าก็ขอให้เคลียร์งานให้มันลงตัวเองน้อยกันนะคือครับคือคือคือไอ้เนกเห็นนั่นแหละครับว่าก็ได้แค่ไปฝึกยามมื้อเช้าแค่แปดโมงนะครับแปดโมงนิดๆแล้วก็เข้ามาเฮ็ดงาน
ครับ ก็คือ แม่น ครับผม ครับ
นะครับบ่ได้ออกไกลทีมงานก็ไปไกลก็มีอยู่นะครับพวกจานเมษาพวกพี่หน่อยเพิ่นไป สระบุรีนะครับเพิ่นก็ได้ได้มาหลายอยู่
ครับ
นะครับนกนกแถวแถวแถวนั้นนะนะครับแต่ว่ากัน
คือกัน เราก็
รอ
ช่วงนี้ก็ฝนมันตกเนาะครับเนาะ ก็บ่ค่อยได้ออกต่อหลายดอกครับ ช่วงนี้ให้ฝนห่างห่างซะก่อน
อ่า
ก็คือสิคลิปต่อนกก็มีได้แหน่บ่ได้แหน่ล่ะครับผม
แมนครับธรรมดาเนาะครับเนาะ
ครับผม เออ คือส่วนมากมิตรภาพผมก็สิมักไปหากินข้าวมักไปเฮ็ดคลิปซี้นะครับผม
อืม
คือความหมายก็คือเราเฮ็ดคลิปเนี่ยครับ มันย่างนำเพิ่นบ่ทันดอกครับผม เพราะว่าเราต้องเฮ็ดคลิปให้เพิ่น
แลกเปลี่ยนกัน
<laughs> ครับผม
<laughs> แต่ว่าคือว่าล่ะเนาะคือว่าหนึ่งกับหนึ่งที่เฮาไปเฮ็ดคลิป
คือเออ ครับ
กับเฮาสิไปต่อนกเนี่ยเทิงสิเฮ็ดคลิปเทิงสิเหลียวเบิ่งนกเจ้าของเนาะไอ้เด็กเนาะ
ครับ เออครับเทิงเทิงกล้องเทิงหยังก็บ่ลืมมืดลืมอันนั้นลืมอันนี้นะครับผม
เออ เออ
มันเลยเป็นการ
แต่ก่อนมันแต่ก่อน
นกมันเลยบ่ค่อยได้คือเพิ่นครับผมผมบ่ค่อยมีทีมงานหรอกครับผมผมมีแต่ไปแกมของเพิ่นล่ะส่วนมากเพราะว่าโอกาสของผมนี่มันมันบ่ตรงกับเขาเจ้านะครับคือเพิ่นผมสิออกแต่เช้าแต่ผมสิมาร่วมงานเทปเทปเทสสายนะครับผม
ครับแต่ก่อน เออ ครับ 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 อืม
เพราะว่าผมบ่ได้มีเวลาออกตีห้าคือเพิ่นจั่งซี้นะครับตีห้าต่อนกผมก็สิได้อยู่คิดว่า
ครับ ไอ้นี่แสดงว่าไอ้นี่ต้องไปส่งของก่อนแม่นบ่ครับอืม
แม่นคือครับผมต้องไปเฮ็ดงานธุระผม
ครับ
เอ่อ ของผมซะก่อนนั้นนะครับผมต้องได้มาต่อ
ครับ
บัดนี้เราสิไล่แต้มนำเขาเจ้ามันก็ไล่บ่ทันดอกครับผมเพราะว่าผมมาสาย
แม่นครับคือมื้อนี้ล่ะครับคล้ายๆมื้อนี้ล่ะไอ้นี่ไปราชบุรีมา
ครับ
แล้วไอ้นี่ก็โทรมาหาผมก็มาแวะกัน
ครับ
นะครับนี่ก็คือเป็นมิตรภาพพี่น้องมิตรภาพมาแวะกัน
ครับคือว่ามาเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ
มานั่งคุยกันมาเห็นหน้ากันนี่แหละครับ
ครับ
ก็คุยกันระยะหนึ่งแล้ว
ครับ ระยะก่อนเฮ็ดคลิปแล้ว
ริว ริวก็สิแม่น
<laughs>
นะครับเว้าเว้าม่วนๆครับเว้าม่วนแกมอีหลี
ครับผมม่วนม่วนมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับผม มื้อนี้ก็ได้มาหาอาจารย์ลี่
ฝาก ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝาก
ฝากฝากนำแน่เด้อครับ
เออ อาจารย์ลี่ฝากเลย
เอฟซีของผมนะครับ เอฟ ซี กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหากับฝากช่องนาโคกหินแห่ของอาจารย์เนกนำนะครับอ่าทั้งช่องอาจารย์เนก เอฟ ซี อาจารย์เนกกับมาเบิ่งช่องผมนำนะครับ
ครับผมก็แลกเปลี่ยนกันไปครับ เพราะว่า
ครับ
มันก็ความรู้แหน่ ม่วนแหน่
ครับ
กินข้าวป่าแหน่ล่ะครับผม มันก็บ่หลายปานใดความรู้เรื่องความรู้ก็มันก็บ่ได้หลายปานใด คือเพิ่นก็เฮ็ดไปแล้วความรู้เนาะครับก็บ่อยากเฮ็ดซ้ำเพิ่น
แมนครับ แมน
เออ คือคือมันก็รู้กันทุกคนล่ะครับ หรือว่าเซียนเก่าเซียนใหม่ก็บ่เป็นหยังก็คือฝากติดตามทางช่องแหน่เด้อครับผม
ครับพอได้
ก็ฝาก เออ
ซื้อนมให้ลูก
ว่าพอได้ค่าน้ำมันน้ำมันไปเฮ็ดคลิปให้ล่ะครับผม
ครับม่วนๆพี่น้องม่วนๆครับ
<laughs> เออ ครับ
สไตล์ม่วนๆครับไปต้อนกกับม่วนเสียงหัวเราะกับคำเว้าคำจาใดนะครับพี่น้องที่พวกผมเอ่ยไปนะครับอาจสิบ่เข้าหูอาจสิบ่ลื่นหูนะครับอันนี้ก็ขอกราบขอโทษนะครับเนาะขอกราบขอโทษไว้ณที่นี้นะครับเนาะเพื่อความสนุกนะครับที่เฮ็ดไปก็เพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลิดเพลินนะครับเพราะว่าหนึ่งสำหรับคนที่เลี้ยงนกเนี่ยผมว่าเนี่ยเวลาว่างนิดๆของเฮาเนี่ยครับมันมีความสุขมากเลยนะครับมีความสุขจังสมมติงานหลายส่ำใดเนี่ยครับพี่น้องกลับบ้านไปปุ๊บเนี่ยผมให้อาหารนกเนี่ยผมสิบ่คิดเรื่องงานเลยคือตัดออกจากหัวเลยครับเลิกงานไปปุ๊บ
ครับผม
เขานกอย่างเดียว <laughs> นั่นแหละครับ
อย่างเดียวครับ
คือความสุขนะพี่น้องเนาะ
ครับ พอได้นั่นเนาะครับเนาะ
ครับ อืมแมนไอเนกแมนแมนแมน
เอาครับบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้
ครับ
ก็อาจารย์ลีเพิ่นก็ฝากช่องแล้วเนาะครับผมก็
ครับ
อ่าช่องนาโคหินแห่ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผม
ครับผม ครับ
ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาสังสรรค์คุยกันซื่อครับผมมาคุยกันเรื่องการเรื่องงานก็
ครับ ครับ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
เอาครับผมนี่แหละครับต้นสายปลายเหตุที่มาหากันครับผมนี่แหละครับจารีก็เลยฝากเป็นสาวต้อนกนะครับผมทุกท่าน
จู ครับ
อันนี้ผมบ่ได้มารีวิวนะครับนี่
บ่ได้รีวิวครับอันนี้
เออคือคือมิตรภาพอาจารย์ลีเพิ่น
ครับมิตรภาพคือกันผมก็
เพิ่นให้มาครับ
อันนี้เพิ่นก็ให้ผมมาคือกันนะพี่น้อง
มาแต่ไสครับอาจารย์ลีตัวนี้
อ๋อนี่คือเพิ่นเป็น เอฟ ซี ผมครับ
อ๋อ
เพิ่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นแล้วที่นี่เพิ่นเพิ่นให้ผมมาสิบกว่าอันเอามาแจก
ครับ
นะครับ ตอนที่ผมเฮ็ดคลิปไปแจกสาวนะครับเนาะแล้วทีนี้มันเหลือ มันเหลือผมก็ให้ทีมงานให้นี่แหละ
เอาเที่ยเที่ย
พวกพวกเฮานี่แหละ
ตั้งแต่มีพี่น้องเพิ่นอยากได้มีอีกบ่นี่
มันเบิดแล้วครับ <laughs> มันเบิดแล้วครับอันนี้
เออน่ะคือบ่หมดเนาะชุดนี้
อันนี้อันนี้ไอ้เนกแล้วจองไว้นะพี่น้องก็เลยเอาไว้ให้ไอ้เนกครับ
ครับผม คือก็คุยกับอาจารย์ลีเพิ่นมาโดนแล้วว่าไอ้นี่อยากได้มาเอาโลดว่าซั่น
อืม แม่น
อืม
อันนี้ก็สิเอาแลกกับริวเพิ่น
เออได้เลยบ่มีปัญหาดอก
<laughs>
จัดไปครับเรื่องนั้น
ครับผมมิตรภาพครับพี่น้องก็ให้ไปลินครับ
ครับผม
ผมให้ไปเพราะว่าหนึ่งนี่นะครับถ้าผู้ใดอยากได้
นี่ครับสาวต่อนก
ครับสาวต้อนก
เวทเวทเท่าใดครับสามสิบ
เวียดอันนี้มันห้าสิบเจ็ดสิบได้นี่
ห้าสิบบ่ อืม
ครับห้าสิบเจ็ดสิบครับผม
สิบสองเมตรเนาะครับตัวนี้
สิบสองเมตรครับผมสิบสองเมตรมันใส่ได้ถึงสิบสองเมตรได้เลยครับ แต่ว่าเราต้องเอาออก
ครับ
เอาต้องเอาออกจากเอาออกจากหนึ่งพอดี
ครับเอามื้อนี้ก็ขอบคุณอาจารย์หลีเนาะอาจารย์ทุกการติดตามด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผมอาจารย์หลีสวัสดีครับ
นะครับ ครับผม สวัสดีครับเป็นเอกอ่ะ
ครับผม